สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มารีวิวสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะครับ หรือแขนงวิชาภาษาอังกฤษในสาขาศิลปศาสตร์ของมสธ.กันนะครับสำหรับภาษาอังกฤษมสธ.นั้นนะครับสำหรับคนที่คิดว่าจะมาเรียนเพื่อเพิ่มพูนทักษะภาษาอังกฤษในบางเรื่องอันนี้อาจจะทำให้คุณผิดหวังนะครับ อย่างเช่นคุณต้องการพัฒนา ภาษาอังกฤษเรื่องของการฟัง หรือภาษาอังกฤษเรื่องของการพูด อันนี้ขอแบบดับฝันไปเลยแล้วกันเนาะ ถ้าหากคุณต้องการพัฒนา2อย่างเนี้ยแนะนำให้ไปโรงเรียนสถาบันสอนภาษาที่มีอาจารย์เป็นชาวต่างชาติจะได้เปรียบกว่านะครับนั้นจะได้พัฒนาเรื่องของการฟังแล้วก็การพูดที่เป็นเนทีฟค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอาจารย์เป็นภาษาเป็นคนชาวต่างชาติสอนเรื่องของการพูดได้ค่อนข้างดีมากกว่านะครับ แต่ถามว่าใครต้องการเรียนภาษาอังกฤษพร้อมกับหลักทางภาษาศาสตร์นะครับ ซึ่งคนที่ต้องการพัฒนาทักษะเรื่องของการสื่อสารเนี่ยจะมาให้ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการอ่านการเขียนอันนี้ได้พัฒนาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราได้อ่านบทความหรือว่ามีวิชาเกี่ยวกับการอ่านแล้ว แล้วก็มีวิชาเกี่ยวกับการเขียนด้วยนะครับ ส่วนการฟังก็มีอาจารย์เป็นเทปอะครับมีอาจารย์ภาษาอังกฤษที่เป็นเทปให้เราฟังด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ ไม่ได้เหมือนกับไปนั่งกับตรงหน้ากับอาจารย์ที่เป็นคนตัวเป็นๆนะเนาะ อันนั้นจะได้พัฒนาหรือว่าเรื่องของการฟังไปฟังซีรีส์ดูการ์ตูนมันยังรู้สึกว่าได้อะไรมากกว่า อันนี้สำหรับผมนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าต้องการแย้งก็มาพูดกันได้เลยนะครับถ้าหากฟังแล้วยังต้องการเรียนอยู่ อันนี้เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ อย่างแรกมาดูหลักสูตรนะครับ หลักสูตรเพิ่งมีการปรับปรุงเมื่อปี 64-65 นี่แหละนะ ให้คลิกเข้ามาเว็บไซต์มหาลัยนะครับ แล้วก็หลักสูตรระดับปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ เลือกสาขาศิลปศาสตร์นะครับ มันก็จะมาหน้านี้ แล้วก็เลือกแขนงวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้จะได้สสบหรือว่าศิลปศาสตร์บัณฑิตนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะฮะในหลักสูตร ปัจจุบันรับเฉพาะคนที่จบม.6 แล้วก็อนุปริญญาแล้วก็จบปริญญาตรีจากสาขาอื่นๆมาแล้วนะครับผมรับเฉพาะ3วุฒิเท่านั้นม.6 อนุปริญญา ปวส หรือว่าปริญญาตรีจากที่อื่นมาแล้วนะครับผมส่วนวิชาที่ต้องเรียนนะครับ ถ้าหากว่าใช้ม.6 สมัครก็เรียน 23 ชุดวิชา ถ้าใช้อนุปริญญาตรีขึ้นไปก็เรียน 19 ชุดวิชานะครับผมในส่วนของการเรียนนะครับ ก็ถ้าใช้ม.6 สมัครนะ ก็มีหมวดวิชาศึกษาทั่วไปนะครับ 5 ชุดวิชา มีบังคับลงคือ 3 ชุดวิชาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือก 2 วิชาจากกลุ่มวิชา 5 ชุดวิชาตรงนี้แหละนะครับ ว่าจะลงเรียนอะไรนะครับ อันนี้คือเลือกเอานะ แล้วก็หมวดวิชาเฉพาะนะครับ 17 ชุดวิชา ก็มีจากตรงนี้ 4 แล้วก็ตรงนี้อีก 10 นะครับ แล้วก็เลือก 3 วิชาจากชุดวิชาตรงนี้แหละนะครับ พวกภาษาอังกฤษสำหรับนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ แล้วก็เลือกเสรี หลักการลงวิชาเลือกเสรีคือวิชาอะไรก็ได้ สาขาอะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่วิชาต้องห้ามนะครับ ซึ่งเขาก็มีบอกไว้แล้วในนี้นะครับ ว่าวิชาไหนเป็นวิชาต้องห้ามบ้างนะครับ ผมก็วางแผนการลงทะเบียนดีๆนะครับ ส่วนอนุปริญญานะครับ คล้ายๆกันแต่ว่าตัดในส่วนของวิชาทั่วไปออกนั่นแหละ เหลือแค่วิชาเดียวคือไทยศึกษานะครับ นอกนั้นเหมือนกับวุฒิม.6 ทุกอย่างเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราได้เปรียบสาขาอื่นก็คือ วิชาภาษาอังกฤษเราจะเรียนพร้อมกับทำกิจกรรมออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ได้เตือนไปแล้วเนาะว่า ผู้สมัครต้องมีความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจาก หลักสูตรต้องเรียนผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั่นเองนะ วิชาไหนบ้างที่เราต้องเรียนในระบบหรือว่าทำกิจกรรมในระบบนะครับ ดูดอกจัน1ตัวนี่แหละนะ ดูนับเอาสิตั้งหลายตัวเนี่ย ส่วนดอกจัน2ก็คือประสบการณ์วิชาชีพอันนี้ลงได้ต่อเมื่อเหลือ3วิชาสุดท้ายนะครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าข้อมูลมันเก่าไปหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าวิชาที่มันมีดอกจันเนี่ยเป็นวิชามีกิจกรรมเก็บคะแนน 40 แล้วก็ 60 แต่ว่าเขาไม่ได้บังคับว่าเราต้องเข้าไปทำนะครับ ถ้าคุณไม่ทำคุณจะสอบ100เลยก็ได้ แต่ว่ามันจะมีบางวิชาที่มันบังคับเนาะ อย่างเช่นวิชา 14319 ทักษะการแปลภาษาอังกฤษเนี่ย อันนี้เขา ระบุรายละเอียดเลยว่าบังคับนะครับสำหรับวิชาที่มันมีกิจกรรมนะครับ ในกรณีถ้าหากว่าเราสอบตก ถ้าหากว่าเราทำกิจกรรมแล้วในช่วงสอบซ่อมเขาก็ยังเอาคะแนนกิจกรรมมาคิดให้อยู่นะครับ แต่ถามว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นสอบซ่อมหรือสอบปลายภาคเขาก็จะคิดคะแนนสอบ100เต็ม 100% เต็มนะครับเพราะเราไม่ทำกิจกรรมเนาะเขาจะเอาคะแนนกิจกรรมไหนมารวมล่ะ เมื่อก่อนนะครับ โดยปกติเราจะใช้ ระบบ D4LP นะครับ ในการทำกิจกรรม แต่ปัจจุบันนะฮะว่าคลิกลิงก์ D4LD แล้วอ่ะ มันจะมาหน้า e-learning ก็เลย ขออนุมานแล้วกันว่าปัจจุบันบังคับให้ทำกิจกรรมออนไลน์ในระบบ e-learning นะครับ ซึ่งในเทอมเนี้ยผมลงไว้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมนะครับ 14216 ลงแค่ตัวเดียว ซึ่งเขาก็แบ่งเป็นโมดูลนะครับ อันนี้ของวิชานี้นะ โมดูลเลขคี่เป็นเนื้อหา โมดูลเลขคู่จะเป็น กิจกรรมงานนะครับ ซึ่งก็จะมีงานเดี่ยวแล้วก็งานกลุ่มด้วย ส่วนวิชาอื่นๆ มันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ละวิชาบางวิชาก็จะมีแบบกิจกรรมทุกๆ 3 หน่วยหรือ 4 หน่วยก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นของเทอมที่แล้วเนี่ยของเทอมที่แล้วนะครับ1ครับ65เทอมที่แล้วผมก็ลงแค่ตัวเดียว 1421 ภาษาศาสตร์เบื้องต้น ซึ่งผมเองก็รอดมาได้เฉียดฉิว ซึ่งเป็นวิชาที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะแบบเนี้ยเขาจะมีไฟล์ให้เรา การเรียนให้เราเปิดดูได้นะครับ แล้วก็มีไฟล์ที่เป็นไฟล์แบบ PDF ไฟล์แบบนี้ให้เราดูแล้วก็เราทำกิจกรรมด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นเนี่ย SI Online Practice 1 เนี่ย เขาก็จะมีให้เราส่งงานแบบนี้นะครับในระบบ ดังนั้นถ้าใครไม่เป็นคอมพิวเตอร์จะเรียนภาษาที่นี่ในสาขานี้ค่อนข้างลำบากนะครับ ซึ่งวิชาไหนที่มีใน e-learning เขาก็จะมีไฟล์ทั้งไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็เป็น คลิปการเรียนให้เราเรียนด้วยเหมือนกัน อย่างโมดูล9 PDF เนี่ยมันก็จะมีเป็นไฟล์ให้เราเปิดเพื่ออ่านแทนหนังสือเป็นเล่มๆนะครับ ซึ่งเทอมที่แล้วผมเองมีหนังสืออยู่แหละ แต่ผมเองก็ไม่เคยเปิดหนังสือดูเลยเหมือนกัน เพราะว่าในคอมมันก็มีให้เราอ่านอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหลายคนเขาก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกหรือว่าไม่ถนัดในการอ่านหน้าจอ แต่ผมเองค่อนข้างจะสะดวกนะครับ เพราะว่าการอ่านหน้าจอเนี่ย ถ้าหากว่าเราสายตาไม่ดีเราก็สามารถ ขยายให้มันใหญ่อย่างนี้ได้นะครับ เนี่ย มันอ่านสะดวกสายตามากกว่า เนี่ยวิชาดอกจันมันก็จะมีลักษณะเรียนใน e-learning แบบนี้นะครับ ซึ่งการจับกลุ่มส่วนใหญ่แล้วเขาจะจับกลุ่มหลังจากทำงานแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็คืออาจารย์อาจจะจับกลุ่มให้หรือว่าในระบบเขาจะสุ่มกลุ่มให้อันนี้แล้วแต่เนาะเพราะว่าแต่ละวิชาไม่เหมือนกัน งานแต่ละวิชาก็ไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับคะแนนเก็บ 40 คะแนนส่วนใหญ่แล้ว ถ้าหากว่าเราทำครบนะครับ ส่วนใหญ่ก็ได้ประมาณ 30 กว่าวิชาที่มันมีดอกจันพวกนี้ที่มันมีกิจกรรมเก็บคะแนนอ่ะ มันตกค่อนข้างยากนะครับ ถ้าตกก็ถือว่าคุณทำข้อสอบไม่ได้เลย อันนี้ก็แย่เหมือนกันนะเอาเป็นว่าอย่างน้อยอ่ะ ถ้ามีไอ้พวกวิชาที่มีกิจกรรมพวกนี้คุณได้ S แทบจะเกิน 60-70% ไปแหละ เพราะว่าถ้าหากคุณกิจกรรมทำกิจกรรมแล้วมีคะแนนเก็บสัก 30 กว่าคะแนนอะไรอย่างเงี้ย หลายคนเลยแบบรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมสาขาภาษาอังกฤษมันมี H หรือว่า 4.00 กันได้เยอะกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาก็มีกิจกรรมที่ต้องทำแหละนะ ซึ่งกิจกรรมพวกเนี้ย ถ้าเปรียบแล้วอะครับ ก็คล้ายๆกิจกรรมของแผนก2แต่ว่า วิชาที่มันมีดอกจันส่วนใหญ่แล้วมันเปิดเฉพาะก1อย่างเดียวนะ ซึ่งแล้วก็กิจกรรมพวกนี้ไม่เกี่ยวกับแผนด้วย มันเป็นหลักสูตรของสาขาวิชาภาษาอังกฤษโดยเฉพาะแหละนะครับ อ่ะ คุณลองดูรายวิชาดูก็ได้นะครับว่าไม่ค่อยมีเกี่ยวกับเรื่องของการฟังสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็มี เรื่องของการอ่านแล้วก็การเขียนเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีหลักไวยากรณ์หลักการแปลนะครับ แล้วก็วรรณคดีเบื้องต้นด้วย นะ ถ้าหากดูแล้วยังสนใจอยู่ก็ สามารถสมัครได้นะครับ สาขาภาษาอังกฤษรับสมัครในช่วงของเทอมต้นเท่านั้นก็คือเทอม1นะครับ เทอม2ไม่เปิดรับสมัครนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ ก็คือเขาจะเปิดรับสมัครเฉพาะเทอม1เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ วันที่ 4 เมษายนแล้วเขาก็เปิดรับสมัครเทอม1/66 เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักศึกษาใหม่ ใครสนใจที่จะเรียนสาขาวิชาภาษาอังกฤษก็รีบสมัครในเทอมนี้นะครับ เพราะว่าเทอม2เขาไม่เปิดรับนะครับผม ก็เอามาฝากกันสำหรับในเรื่องของแขนงวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองสมัครกันได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับวันที่ 4 เดือน 4 เป็นวันแห่งการช้อปปิ้งนะครับผม คุณสามารถช้อปปิ้งได้เพียงคลิกลิงก์ lazada หรือ Shopee ด้านล่างนะครับ ก็ไปเก็บโค้ดลดราคากันได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะ มีเรื่องของการลดราคาเยอะมากๆ ผมเองก็ช็อปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า ผมต้องช้อปปิ้งให้กับ ของใช้ของแม่อย่างเช่นพวกแพมเพิร์สอะไรเงี้ยที่เราซื้อแบบราคาถูกๆอ่ะ ซื้อแบบเป็นลังยกลังอะไรเงี้ย มันก็จะถูกกว่าไปซื้อเป็นแพ็คมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่องแชร์ข่าวมสธนะครับ ช่องดีๆ ข่าวสารดีๆสำหรับนักศึกษามสธแล้วก็ผู้ที่รักการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้ากับแชร์ข่าวมสธครับ